สวัสดีทุกคนกันด้วยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยนะวันนี้เราไม่ได้อัปเดตสำหรับแอป Ocean Shooter นานมากๆนะทุกคนเปลี่ยนไปโคตรเยอะนะสำหรับใครที่จะทำการเล่นนะบอกไว้ก่อนนะครับไม่มีให้โหลดใน Play Store แล้วนะครับใครที่กำลังเล่นอยู่เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับว่าอัตราการแลกเปลี่ยนของเรานี่แตกต่างกันไหมตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ วี ไอ พี สี่ นะครับใครที่สงสัยนะผมอยู่ที่ วี ไอ พี สี่ นะแล้วก็มีความแตกต่างกันไหมจาก วี ไอ พี หนึ่ง นะครับหรือ วี ไอ พี ศูนย์ หรือไม่ได้เติมเป็นสายฟรีเลยมีความแตกต่างกันไหมณปัจจุบันนะครับเดี๋ยวมาอัปเดตเดี๋ยวมาดูสำหรับอัตราแลกเปลี่ยนของเรากันดีกว่านะครับสังเกตดูนะ ผมรู้สึกว่าไม่มีความแตกต่างสักเท่าไหร่เนี่ยทุกคนรู้สึกว่ามันเฟ้อขึ้นนะ รู้สึกว่าใช้คูปองค่อนข้างที่จะเยอะมากนะทุกคนในการถอนเงินเข้า True Money Wallet ณ ปัจจุบันนั่นเองนะหรือ น้อยกว่าเดิมอ่าเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าใครที่เป็นสายฟรีก็คือไม่ได้เติมอะไรเลยนะทุกคนเป็นเล่นแบบสายฟรีเลยนะครับก็จะใช้คะแนนอยู่ที่ หนึ่งพัน คูปองนะครับ หนึ่งพัน คูปองนะครับแลกได้อยู่ที่ สิบ บาทนั่นเองนะครับสามารถแลกได้หนึ่งครั้งต่อสัปดาห์แต่ถ้าใครเป็น วี ไอ พี หนึ่งล่ะครับอ่าจะต้องทำการเติมอยู่ที่ สามสิบห้า บาทนะครับจะต้องทำการเติมอยู่ที่ สามสิบห้า บาทจะต้องใช้อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย คูปองจะได้อยู่ที่ ยี่สิบ บาทนะครับก็หารเฉลี่ยแล้วอยู่ที่ประมาณหกร้อยคูปองนะหกร้อยคูปองเท่ากับสิบ บาทก็ห่างกันอยู่ที่ประมาณสี่ร้อยคูปองนะอ่าแต่ถ้าเราเลื่อนเป็น วี ไอ พี สาม ล่ะอ่ะนี่ วี ไอ พี สาม ตรงนี้นะก็จะใช้อยู่ที่เท่าไหร่อ่ะทุกคน หนึ่งเอ่อประมาณสองร้อยคูปองนะประมาณสองร้อยคูปองต่อ สิบ บาทนั่นเองนะครับถือว่า ห่างกันไม่เยอะนะครับถือว่าห่างกันไม่เยอะนะครับถ้าใครมองว่าคุ้มก็ลองไปเล่นต่อได้นะทุกคนมีการอัปเดตเปลี่ยนไปแล้วเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าเราจะมาเล่นลองดูนะว่ามันได้ง่ายไหมมันได้ยากไหมนะครับตัวที่เราจะทำการเล่นก็จะเป็นตัวไหนดีอะทุกคนเฮ้ยอัปเดตมาเยอะไปพอสมควรอ่ะเดี๋ยวเราลองเล่นตัวนี้แล้วกันนะทุกคน กดคลิกไปเลยนะทุกคนอ่าเราจะเล่นโหมดธรรมดานั่นเองนะเราจะเล่นโหมดเหรียญนะครับกดคลิกเข้าไปได้เลยนะสายฟรีนี่เล่นได้ปกติเลยนะแต่ความยากความง่ายนี่ขึ้นอยู่กับการหาเหรียญอ่าสำหรับใครที่สงสัยนะได้คูปองมาจากไหนนี่คูปองจะอยู่ตรงนี้นะครับกดคลิกรับคูปองไปก่อนนะครับอยู่ที่แปดสิบคูปองนะแปดสิบคูปองนะครับเดี๋ยวมาดูนะว่าสุ่มอยู่ที่เท่าไหร่คูปองมันจะเต็มนะอ่าเราจะสุ่มครั้งละ หนึ่งพัน เหรียญสังเกตดูนะคูปองของเราก็ทยอยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแต่เพิ่มมาไม่เยอะนะ เพิ่มมาไม่ค่อยเยอะนะทุกคน ก็จะเป็นการสุ่มนั่นเองนะ เห็นไหมก็จะเป็นการสุ่มเหรียญนะครับ เราไม่ได้เอาเงินของเรานี่สุ่มโดยตรงนะ แล้วก็จะเป็นการสะสมคะแนนไปเรื่อยๆนะ สะสมคูปองเพื่อจะทำการถอนอ่ะเราจะมาสุ่มครั้งละ ห้าพัน เหรียญลองดูนะ ทุกคนก็จะเป็น ห้าพัน คะแนนนะ เดี๋ยวมาดูว่าจะสามารถสุ่มได้ไหมอ่ะถือว่าไม่ค่อยได้นะ ได้ไหมทุกคน โอ้โหเหลือโอกาสสุ่มอีกแค่ไม่กี่ครั้งเอง อืม ถือว่าไม่ค่อยได้นะ เห็นไหมเราสุ่มมาแล้วทุกคน เราสุ่มไปกี่ครั้งเอง เราสุ่มไปอยู่ที่ประมาณ สี่ครั้งนะทุกคน สี่ครั้งถือว่าค่อนข้างที่จะได้น้อยพอสมควร อ่ะเดี๋ยวมาเปิดให้เพื่อนๆดูแล้วกัน ใครที่เป็นสายฟรีนะ อ่ะเดี๋ยวผมออกจากระบบกันก่อนนะ เดี๋ยวมาดูสำหรับสายฟรีกันดีกว่านะ ได้ไหมทุกคน ผมไม่รู้ว่าได้ไหมนะ โอ้โห เน็ตอะไรจะช้าขนาดนี้เนี่ย อ่า เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับ ใครที่เป็นสายฟรีนะ ผมก็ไม่ได้เข้านานไปพอสมควรอยู่นะ นี่สายฟรีนะ ก็ยังไม่ได้เติมอะไรนะ มีกิจกรรมให้เราเล่นนะ มีกิจกรรมเหรียญนี่หาโคตรยากเลยนะ ใครเป็นสายฟรีนะ <laughs> ใครเป็นสายฟรีนี่เหรียญหาค่อนข้างที่จะยากมากๆนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเราจะสามารถสุ่มได้ไหม เดี๋ยวกดคลิกรับตรงภารกิจกันก่อนนะครับ อัตราแลกเปลี่ยนก็เหมือนกันเลยนะครับ อัตราแลกเปลี่ยนเหมือนกันนะ ถือว่าไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่ ถือว่าไม่ค่อยเยอะนะครับ อ่า เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับ จะสามารถสุ่มได้ไหม ก็ยังสามารถสุ่มได้ปกติเลยนะ ใครที่เป็นสายฟรีนะครับ เห็นไหม คูปองนี้ไม่เด้งขึ้นมาเลย ได้น้อยมากๆกว่าจะได้สิบคูปองนะครับ ถือว่าค่อนข้างที่จะยากมากนะ มาเดี๋ยวเราสุ่มไปเรื่อยๆได้ไหม บวกเพิ่มมานิดเดียวเอง สังเกตตรงนี้นะ บวกเพิ่มมานิดเดียวเอง เล็กๆเองนะทุกคน อ่ะ หมดไปเป็นที่เรียบร้อย น่าจะหมดแล้วแหละ เฮ้ย มีคูณสามเมื่อกี้ อ่ะ ไม่ได้นะทุกคนก็มีประมาณนี้นั่นเองนะครับ ใครที่เป็นสายฟรีแล้วก็มาอัปเดตสำหรับการถอนให้นะทุกคนถือว่าใช้คะแนนขั้นต่ำนี่อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน คะแนนนะทุกคน หนึ่งพันสองร้อย คะแนนนะ แลกได้อยู่ที่ ยี่สิบ บาทนะครับ แล้วก็ใช้อยู่ที่ หนึ่งพัน คะแนนนะ สำหรับใครที่เป็นสายฟรีนะ แลกได้อยู่ที่สิบ บาทนั่นเองนะทุกคน สิบ บาทกับ ยี่สิบ บาทนั่นเอง เพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูดีๆแล้วกันว่ามันคุ้มหรือเปล่าที่จะทำการเล่นนะ ใครที่กำลังเล่นอยู่ก็ลองไป ถอนดูได้นะทุกคนลอง test การถอนได้ผมก็ไม่ได้ถอนนานไปพอสมควรอยู่นะหาเหรียญโคตรยากเลยช่วงนี้นะเจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวมาอัปเดตแอปอื่นๆให้คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ